ครับผมนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับกับช่างวัดนะครับเหมือนเดิมนะครับผมนะครับมา test เสียงรีวิวส่งงานลูกค้านะครับก็จะเป็นชุดนะในราคานะครับผมนะครับอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย รวมส่งแล้วก็ ห้าพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับในชุดนี้นะครับผมก็จะมีชุดตัวนี้นะครับผมก็สั่งทำเป็นแบบพิเศษนิดนึงนะครับในรูปทรงรูปแบบอะไรต่างๆนะครับผมนะครับก็เป็นชุดในราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับผมนะครับก็มีเพิ่มเติมตามอุปกรณ์นะครับก็มีงบเพิ่มเติมนะครับผมครับแต่ก็ได้คุยกับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับโอเคครับผมนะครับอ่าในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นมินิแนวตั้งนะครับในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับผมนะครับตัวนี้นะครับผมโอเคครับผมนะครับมานะครับชมนะครับว่าเจ้าของชุดไหนบ้างนะครับ เริ่มจากชุดสีส้มดำนะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดชุมพรนะครับอ่าต่อมานะครับชุดสีชมพูดำนะครับผมนะครับชุด ห้าพันเก้าร้อย นะครับขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดเชียงรายนะครับผมตัวสีส้มนี่ก็เป็น สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ครับผมนะครับก็จบไปนะครับในราคา หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับในชุดนี้นะครับผมก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดนนทบุรีนะครับผมโอเคครับในส่วนของมินิแนวตั้งนะครับตัวนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสุโขทัยนะครับผมนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทั้งสี่ท่านเลยนะครับผมที่ให้ความเชื่อมั่นนะครับชุดนี้นะครับผมก็จะเป็นซับ สิบ นิ้วดอกเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกโครงหล่อไว้คู่นะครับแม่เหล็กสองก้อนนะครับผมนะครับก็เป็นเสียงกลาง หกจุดห้า นิ้วนะครับแหลมจาน สี่ นิ้ว หนึ่ง คู่นะครับผม pre เจ็ด band แยก sub อิสระ หนึ่ง ตัวนะครับอ่า pre คาราโอเกะเครื่องเล่นบลูทูธวัดโวลต์นะครับช่อง Input หรือสัญญาณเข้านั่นเองนะครับผมนะครับเอาไว้รองรับในอื่นๆนะครับพัดลมระบายความร้อนด้านข้างนะครับน็อตหูกระต่ายพ่วงต่อไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับผมปลั๊กแยกนะครับด้านในก็จะมี switching power amp นะครับตัวนี้นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับมีล้อให้เรียบร้อยนะครับชุดนี้นะครับก็ลูกค้าเพิ่มล้อไปหนึ่งชุดนะครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็นรูปแบบใหม่นะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับก็จัดให้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามานะครับฟังรายละเอียดชุดพวกนี้เลยนะครับผมนะครับ สี่พันเจ็ดร้อย ห้าพันเก้าร้อย แตกต่างยังไงนะครับตัว สี่พันเจ็ดร้อย นะครับก็จะเป็นซับ สิบ นิ้วโครงปั๊มไว้คู่นะครับแม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับอ่าจำนวนหนึ่งดอกนะครับผมตัวนี้นะครับเสียงกลาง หกจุดห้า แหลมโดมหนึ่งคู่นะครับอ่าเช่นเดียวกันนะครับตัว ห้าพันเก้าร้อย ก็จะเป็นแหลมโดมเสียงกลาง หกจุดห้า เช่นเดียวกันนะครับแต่แตกต่างที่จะแอมนะครับแอมจะเป็นคนละรุ่นนะครับผมแล้วก็ดอกซับจะเป็นโครงหล่อไว้คู่นะครับตัวนี้ครับจะเป็นซับโครงหล่อนะครับตัวนี้นะครับผมอ่าตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับโอเคนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับก็แล้วก็ระบบไฟเล็กน้อยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเรามา test เสียงนะครับฟังพร้อมกันเลยครับชุด สี่พันเจ็ดร้อย กับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับโอเคครับโอเคครับผมเดี๋ยวมาเริ่มจากชุด สี่พันเจ็ดร้อย เลยนะครับผม เป็นระบบแยก sub นะครับ ระบบแยก sub อิสระนะครับผม แต่ก็ต้องขึ้น volume เสียงกลางก่อนนะครับ ถึงจะเร่งเบสได้นะครับ
ปานดาราโกสิบบ่หวดปานโตมาคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้นอ โอ้ ละนาย จัดให้แล้วเด้อพี่สาวเด้อ กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ เหลือหัวสิบเหลือหัวสิบโอ้ โอ้ละนาย โอ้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 ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา มาลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 โอ้ หัวสิบขอบคุณค่ะ เอาไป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  ขอบคุณค่ะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบโหดปานโกมาคักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกางเกงในสีดำคือเป็นไห้แท้นอ
โอเคครับผมนะครับ จบไปนะครับชุด สี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมตัว ห้าพันเก้าร้อย เลยนะครับ อันนี้ผมจะเทสให้ทุกตู้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่เยอะนะครับ โอเค
ใส่นออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอคงเสียนเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวรอโอ้พอคุณรูปหล่อ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ โอ้ละนาย โอ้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 ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ยลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนาย ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 โอ้ หัวสิบ ไปไปไปมา
สาวเมืองพล
จ้า
ไปขึ้นรถไฟน้ำลายบ่ล่ะ
โอ้ยมันสิเสียวเลย
มักบ่ล่ะ
มักอะเนาะบ่ได้สิบ่มักแนวเสียวๆเนี่ย
เอาขึ้นรถเลยล่ะ
ไปไปไป
เอาหันนี้เอายังเอาบอกลูกไผ่นอกคือมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องแท้ละน้องมีแฟนแล้วไปนี่ละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไว้หุ่นรอสักหายเอาบอกเอามักบอกเอาไหมอ่ะเอาเปล่าเอวพวกมันสูงยาวบาดดาดบาดผู้ฟาดมาเป็นตาอ่อนซ้อนสมหิต
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามา test ตัวนี้เลยครับ ขออนุญาตถอดปลั๊กนะครับผม เดี๋ยว test เสียงตัวสีดำนะครับตัวนี้ก็เป็น ห้าพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าเป็นแค่รูปแบบ ทรงนะครับ รูปแบบตู้ในแนวของ ลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับผม อ่า มาชมกันเลยครับ
รักจริงแท้ ซอยซอยพี่น้องเมืองซอย นกแต่แต่บินความป้ายไทยเขาว่าผู้เศร้าเมืองพลมีของใหญ่มันแม่นแท้บ่เอ้ยเอ้ย
รีวิวไก่อัน
ครับผม เอาหันนี้เอายังเอาบอกลูกไผ่น้องคือมาสวยแท้ละนางมางามแท้ละน้องแท้ละน้องมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอสับอาย
พอดีเพื่อนมานะครับ
เอาบอก
โอ้ก่อกวนแล้วครับทีนี้วุ่นเลย
มักบอก เอาไหมอ่ะเอาเปล่าผิวสุขาแล้วสูงยาวอาดลาดบาดโทบาดมันไปตาอ่อนซอนสมหินเราก็ยังละอ่อนแต่น้อยสิกอร้องเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิกอร้องเบิ่งก่อนเดียวนี่งามมาละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้ก่อนละนะเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม ไม่ใจมันเป็นเรื่องรถไฟบนบนแต่มันเป็นเรื่องรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำนะไปน้ำพี่บ่ลาน้องไปน้ำพี่บ่ลาน้องสิว่าได้สมองพี่สิพาไปเที่ยวอันน้องก็เที่ยวมาเที่ยวใส่กันได้
โอเคครับผมนะครับจบไปนะครับระบบเสียงตัว สี่พันเจ็ดร้อย ห้าพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวเรามาฟังชุดสุดท้ายนะครับผมนะครับตัว นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย กันเลยครับมาฟังกันเลยครับ ครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาชมคุณภาพเสียงตัว เจ็ดพันเก้าร้อย กันเลยนะครับตัวนี้
หอมจนอยากดมกลิ่นเมื่อเจอผู้สาวแก้มนวลเหมือนดึกกลับขึ้นถิ่นอายถือใจลายลำดวนหัวใจอายจะลอยจะหลุดออกไปฮะเพียงอย่างผ่านจะงามตาขอได้บ่น้ำอายสักคนได้บ่ลา เออ
โอ้พอสามเชยน้องยังบ่เคยฮักไผ อายานแต่ทางอายมาหลอกให้ฮักพอหา อาหากอายฮักจริง ทางน้องบ่มีปัญหา ก็ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายหัวเมือง ไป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 โอ้พอสามเชย น้องยังบ่เคยฮักไผ อายานแต่ทางอายมาหลอกให้ฮักพอหา อาหากอายฮักจริงทางน้องบ่มีปัญหา ยินดีรับอายเข้ามาเป็นเคยพ่อตาแม่ยายหัวเมือง เอาใจกี้เมืองพลฮะช่วงนี้ ขอมาฉัดให้พี่ครับผม
ตัวไทยก็คือคือเขานั่นตัวนั่น ตัวไทยที่มีแต่ไทยแวบย่างแวบไทยนะครับ ตีว่าท่านได้หื้นผัดตีก็นั่งหื้นผัดตัวผัด
อืมนะครับ
นั่นแล้ว
วันนี้นะครับมีนักวิจารณ์มานะครับนะนักวิจารณ์นะครับผม <laughs> นักวิจารณ์นะครับ บอกว่าถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายใกล้ๆนะครับ จะได้จะได้ดัง ๆ นะครับผมนะครับ <laughs> โอเคครับผมนะครับถ้าได้สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ
อ๋อมีว่าใกล้ปานนั้น
ผมจะเป็น ไอ ดี ไลน์ Facebook เบอร์โทรนะครับในนามกับผมช่างวัดนะครับ ติดตามในผลงานนะครับ ในช่องวัฒน์ออดิโอซาวด์ ชาแนล ได้นะครับผมครับฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันไปด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ถ้าชอบในผลงานนะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อ๋อ